ครับผมก็สำหรับการร่วมงานกับทางเป๊ปซี่นะครับพวกเรา PROXIE ก็ดีใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์สำคัญสำคัญสำคัญครับเป็นการอีเวนต์ที่แบบเป็นมิตรเขาเรียกว่ามิตรชวนกินเป๊ปซี่มิตร
มิชวนกิน
ชวนกิน
ชวนกินซึ่งก็
50 ร้านดัง
เหมาะกับสำหรับพวกเรา PROXIE มากๆเพราะว่าส่วนตัวแล้วพวกเรา PROXIE เนี่ยก็เป็นสายกินอยู่แล้ว
ชอบกิน
เรื่องกินก็คือเราได้ยินปุ๊บเราตอบตกลงทันทีแบบไม่มี ความคิดใดๆเลยเพราะว่า enjoy eating มากๆครับ ไล่จากฝั่งไหนดี
ครับถ้าที่พลานชัยบาร์บีคิวใช่ไหมครับเราชอบกล้วยปิ้งมากๆครับเพราะว่าสั่งทีไรต้องเบิ้ลตลอดสายของหวานอยู่แล้วครับ
เอาผมนะครับผมชอบน้ำจิ้มครับ
อ่า
ผมชอบตรงเนื้อหมูครับผมมันจะมีความแน่นๆ แล้วก็มันไม่เยอะมากเขาเรียกว่าเนื้อเน้นๆเต็มคำมากๆครับ
โอ้โหพิมเองก็ชอบเนื้อหมูครับผมแต่ว่านอกจากเนื้อหมูเนี่ยพลาชัยเนี่ยยังมีหอยทอดที่อร่อยไม่แพ้กันเหมือนกันครับผมกินคู่กันอร่อยมากครับ
ใช่
ตรงนี้ชอบเบคอนกับแฮมครับ เพราะว่าพอ
เบคอนนี่มันต้องทำไม
มันต้องแบบว่าปล่อยให้มันเกรียม
เกรียม เกรียมมันต้องกรอบ
กิมเกรียมใช่ครับ
คือผมบอกว่าน้องอองลีครับตอนเรากินด้วยกันเนี่ยคนอื่นนะเขากินเบคอนประมาณ10ชิ้นนะอองลีเพิ่งได้กินชิ้นที่หนึ่งเพราะว่าน้องอะใช้เวลาให้แต่ละชิ้นนะครับมันแบบต้องเตรียมก่อนน้องถึงจะกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนคุณนะครับชอบเป๊ปซี่ครับ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าอะไรเพราะอะไร
ต้องกินคู่กับพลานชัยที่กินคู่กับอาหารทุกชนิดบนโลกใบนี้อร่อยปดอร่อย
ยังไงก็อร่อย
คู่กันของคู่ใจคนไทย
จริงมากๆ
จริงมื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่ครับผมทุกเมนูนะครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะชอบกินเป๊ปซี่กับอาหารไทย
เพราะว่ามันจะแบบมีความแบบอาหารไทยมีความแบบรสจัดจ้านตัดกับเป๊ปซี่แบบข้นๆหวานซ่าอร่อยแน่นอนครับ
ครับผม อยากจะฝากเป๊ปซี่ด้วยนะครับแล้วก็แคมเปญมิตรชวนกินของเป๊ปซี่นะครับแล้วก็ ใครอยากตามอยากไปตามร้านอาหารเด็ดๆก็ไปตามกันได้นะครับแล้วก็พวกเรา
จริงครับ
PROXIE ขอบคุณเป๊ปซี่มากๆนะครับที่อยากให้ร่วมงานที่ได้ร่วมงานกับเป๊ปซี่ครับผม
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ก็สำหรับการเดินแฟชั่นโชว์พวกเรา PROXIE นะครับต้องเรียกได้ว่าพวกเราตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นปีแรกที่เราทั้ง6คนได้เดิน fashion week ด้วยกัน4แบรนด์4วันนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับผมที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE นะครับเพราะว่าในสายเดินแบบเนี่ยพวกเรา PROXIE คือแบบค่อนข้างใหม่มากๆเราค่อนข้างแบบเป็นน้องใหม่ในวงการจริงๆต้องขอบคุณพี่ๆดีไซเนอร์แต่ละท่านขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนางแบบนายแบบทุกคนด้วยนะครับที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีด้วยครับ ก็ติดใจไหม
เลือก
ชอบ
ติดใจไหม
ทุกคนเลยครับพวกเราหกคนเลยครับ
มากครับชอบมากครับ ใช่ครับผม
อ๋อใช่ครับ
รับทุกบทบาทครับ
หมายถึงว่าต่อไปเนี้ยก็เราจะรับบทบาทในแบบเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ เซอร์ไพรส์มากเลยครับไม่คิดว่าพี่ติ๊กจะมาร้องเพลงครับคือแบบตกใจเหมือนกันครับเหมือนแบบเปิดมาเฮ้ย พี่ติ๊กนี่หว่า
จริงๆต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยพวกเราไม่คิดว่าพี่ติ๊กครับ ตอนแรกเราโยน choice เป็นพี่เบิร์ดบ้างเป็นพี่อนันดาบ้าง
ว่าพี่เบิร์ดเลย
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าเราเริ่มจับไต๋ได้เนาะตอนที่พี่ติ๊กเขาเริ่มพูดเป็นสไตล์ตัวเองคือตอนร้องเนี่ยเราแยกไม่ออก แต่พอได้หลังกำแพงเราได้คุยไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนพี่ติ๊กเขาจะมีความเป็นพี่ติ๊กอยู่ในการพูด
ใช่ครับการพูดการจาพี่ติ๊กจะมีความแบบเพราะเราอยู่กับพี่ติ๊กมานานก็รู้เวลาเขาตบมุกอะไรเงี้ยจะมีความแบบ
ใช่ใช่ ตบมุกน้ำหนักนะจังหวะ
ความเป็นพี่ติ๊กมากๆ
รู้กัน ใช่ครับผม
เอาจริงๆนะครับพวกเราไม่เคยคิดมาก่อนเลยเนาะวินว่าไม่เคยคิดว่าพี่ติ๊กเนี่ยจะร้องเพลงเพราะขนาดนี้เพราะว่าที่ผ่านมาพี่ติ๊กแทบไม่ค่อยร้องให้ฟังเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่พี่ติ๊กจะมาแบบ
เรียกว่าไม่เคยเลยดีกว่า
เขาจะมาแบบทำเล่นๆเล่นๆแต่แบบอันนี้คือแบบจริงจัง เราจะชวนพี่ติ๊กมาร้องเพลงกับเราสักเพลงไหม
ก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตครับเผื่อพี่ติ๊กเขาอาจจะมีโปรเจกต์พิเศษพิเศษร้องเพลงกับพวกเราบ้างครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราร้องเพลงอะไรก็ได้ครับเอาเพลงที่ติ๊กชอบแล้วก็อยากร้องดีกว่า ของเราใช่ไหมครับ งั้นเพลงในอัลบั้มของเราเนี่ยอยากให้พี่ติ๊กร้องกับเราเพลงไหนที่สุด
Crazy Love ไง
ที่ไม่รักหรอ เพลงอะไร
ชนครับ
ชนครับ เป็นเพลงเร็วครับอยากให้พี่ติ๊กสนุกสนานแล้วก็เต้นด้วยร้องด้วยครับ เราเตรียมอะไรกันแล้วบ้างทั้งออกป๊อปแล้วก็คอนเฟส
ครับผมก็สำหรับ Octopop แล้วก็ Confess เนี่ยต้องบอกเลยว่าเรามีโชว์พิเศษใหม่ๆที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนแน่นอนรอบนี้ของจริงครับผมรอดูเลยครับผมสนุกแน่นอน ครับผมสุดยอดครับผมขอบคุณทุกคนที่ชอบนะครับ ฝาก PROXIE ด้วยครับ ฝากผลงาน ฝากผลงาน อ๋อ โอเคครับผมก็พวกเราก็ PROXIE เองก็ฝากผลงานนะครับตอนนี้พวกเราก็มีอัลบั้มแรกนะครับชื่ออัลบั้มว่า Data Storage ครับผมสามารถ pre วันนี้ได้แล้วครับผมส่วนช่องทางการติดตามพวกเราสามารถติดตามได้ทาง PROXIE Official ทุกช่องทางเลยครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ